หมอขาหนูแย่แล้ว
ว่ามาอาการมันเป็นยังไง
สงสัยมากถังดับเพลิงแต่ละชนิดต่างกันยังไงคะ
อ่ะ เริ่มจากถังดับเพลิงสารเคมีสูตรน้ำ ดับเพลิงได้หลายประเภท แค่ตัดสายรัดและดึงสลักออก ก็ใช้งานได้แล้ว เห็นคนไข้มีอาการงงขนาดนี้ หมอแนะนำให้ใช้ขาตั้งสำหรับติดตั้งถังดับเพลิง ที่มาพร้อมสัญลักษณ์และวิธีใช้ เคมีในถังก็มีวันหมดอายุนะ เข็มตั้งตรงหรือชี้ไปที่สีเขียวคือพร้อมใช้
อ๋อ
แค่นี้ก็ปังปลดสายฉีดออกมาสู้กับไฟได้เลย
แล้วถังดับเพลิงผงเคมีแห้งต่างกับสูตรน้ำยังไงเหรอคะหมอ
ก็ฉีดออกมาจะเป็นฝุ่นละอองคล้ายแป้ง เหมาะกับเพลิงไหม้ที่เกิดจากไม้กระดาษ สิ่งทอ ยาง น้ำมัน แก๊ส และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ขนาดเคลื่อนที่ได้ก็มีนะคนไข้ น้ำหนักก็เบาใช้งานก็ง่ายเวอร์ เปิดการใช้งานเพียงแค่บีบตรงนี้เลย ปิ๊บปิ๊บเช็คคุณภาพของเคมีในถังที่หน้าปัดก่อนใช้งาน เพื่อรักษาคุณภาพของเคมีในถังดับเพลิงขนาดเล็ก ทุกๆ หก เดือนจะต้องกลับถังขึ้น ลง up and down แบบนี้ด้วยนะ
คว่ำขึ้นอ๋อ
ก่อนกลับหมอจะให้สเปรย์ดับเพลิงสูตรน้ำขนาดพกพาไป ใช้งานง่ายมาก คนไข้ไม่งงแน่นอน ห้ามเขย่าเด็ดขาดเลยนะคะ ห้ามเขย่าเด็ดขาด เพื่อที่จะรักษาคุณภาพของเคมีเอาไว้ เปิดฝาปุ๊บก็นี่เลยจ้ะ ฉีดใช้งานได้เลย
โอ้ง่ายง่ายโอเคค่ะ
ชอบและรับชมรายละเอียดสินค้าใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา เรื่องบ้านโฮมโปรคือคำตอบ